คุณผู้ชม เอาอีกแล้ว สร้างเรื่องอีกแล้ว เอาจริงฉันอยากจะส่งยาสีฟันรักษาร้อนในให้เติ้ลมาก อยากจะส่งยาสีฟันรักษาร้อนในให้เติ้ลมาก ตอนนี้ร้อนใน ร้อนในทั้งบ้านทั้งเมือง เข้าใจ feel ไหม ไปงานไหนคือแบบขอร้อนใน ขอร้อนใน คือตอนนี้จะเป็นร้อนในจริงๆแล้วดูท่า เออ ร้อนในสร้างเรื่องอีกแล้ว ล่าสุด นอกจากจะเอ่องาน blocking แล้วที่คั่นหนังสือ ตอนนี้ที่คั่นหนังสือกลับมาระบาดอีกแล้วจ้ะ ในเวอร์ชัน master จ้ะ ในเวอร์ชั่นแบบว่าครบวงจรไม่ใช่ไมค์อบตแล้ว เป็นยังไง วนกันไป วนกันไปเลย ตอนนี้วนมาก ที่คั่นหนังสือวนกลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ได้นอนมาสามอาทิตย์แล้ว ล่าสุดฝันเห็นผีแล้ว ล่าสุดฝันเห็นผีแล้ว แฟนบอกว่าเธอดูเขมจิราเยอะไปบ้าบอ ใครจะไปดูเขมจิราเยอะไป ไม่มี ไม่มีหรอก ใครจะไปดูเยอะไป ไม่มี เขมจิราไม่ได้ดูเยอะ ฉันดูนักแสดงเขมจิราเนี่ยเยอะ เก็บไปฝันแล้ว ใครเป็นแบบฉันบ้าง ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ว ที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนอนดึกกันมาหลายคืนติดต่อกัน ในคอมเมนต์ที่แบบเอ่อโพสต์ไปว่า โพสต์หนึ่งที่เราโพสต์ไปว่า ตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่ไม่ได้นอนเร็วเลยสักวันน่ะ แกมันไม่ได้พูดเวอร์นะ มันพูดจริงๆ ตั้งแต่รู้จักกันมา ลามไปถึงรู้จักที่คั่นหนังสืองาน blocking หนึ่ง ลามไปถึงสงกรานต์ ย้อนอดีตไปถึงสงกรานต์ ย้อนอดีตไปถึงภูเก็ต ย้อนอดีตไปถึงซัปโปโร ตอนนี้ติดตมอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วจ้ะ กลับไม่ได้ กลับบ้านไม่ถูกแล้วแฟนคลับ เติ้ลเฟิร์สวันทำอะไรกับคนดูชีวิต มาดูเขมจิราเพราะเก่ง อยู่ได้เพราะเติ้ล โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โดน คือแบบ โดนตกเพราะเก่ง ไปไหนไม่ได้เพราะเติ้ล ขอบคุณที่รู้จักเก่งในเวอร์ชั่นพ่อครู พอคุยกับพี่ที่ทำงานแล้ว พี่ที่ทำงานบอกว่า ถ้าเรารู้จักกันก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่า อาจจะไม่มีพ่อครูพลันในเวอร์ที่แบบ ในเวอร์ที่กรี๊ดกราดได้อะนะ โอ้ยเอ็นดูมาก แต่ตอนนี้ช่วย ช่วย ช่วยส่งยาสีฟันให้พี่เขาไปให้พี่แกทีเร็ว ทุกคน อยากจะ donate ยาสีฟันเหลือเกิน เป็นร้อนในแล้วหาหมอไหม หรือยังไง มันไม่ดี เท่ากับทำอีกนะชอบ